กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ที่ข้าพเจ้าจงใจ หรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอได้โปรดอโหสิกรรม โปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปอีกเลย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้ เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน รวมถึงอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนถึงบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ